ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงเรื่อง Follow-Through Day หรือว่าการหาจุดกลับตัวของตลาดนะครับ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าวิธีการหา Follow-Through Day เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง จากคลิปที่แล้วที่อาจจะไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยไอ้สามข้อที่บอกไปเนี่ยมันงงมาก ไปดูกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Follow-Through Day เนี่ยไว้สำหรับการหาขาขึ้นรอบใหม่ หรือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตอนนี้เป็นสัญญาณของขาขึ้นรอบใหม่แล้ว ดังนั้นวิธีการดูนะครับก็จะดูโดยใช้ตลาดใหญ่เป็นตัวตั้งนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นตลาดอเมริกาก็จะเป็น Nasdaq Dow Jones เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือถ้าเป็นไทยเนี่ยก็จะเป็น Set นะครับ ทีนี้ตัวอย่างที่ผมจะเอามาให้ดูก็คือจะเป็น Dow Jones นะครับ ก็จะมาเริ่มกันที่ช่วงปลายปีมีนา สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงที่เป็นโควิดใหม่ๆ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าตลาด Dow Jones เนี่ยมีการตกลงมาเรื่อยๆเลย จนถึงจุดต่ำสุดแล้ว และตอนเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรายังไม่เห็นข้างขวาเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นจุดต่ำสุดหรือยังใช่ไหมครับ ทีนี้วิธีการดู Follow-Through Day อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามี สาม ขั้นตอนก็คือเริ่มขั้นตอนแรกจะเป็นเรานับแท่งเขียวแท่งแรกหลังจากที่ตกลงมาแล้ว ก็จะเป็นวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะครับ และ Follow-Through Day เนี่ยจะเกิดหลังจากวันนี้อีก สาม วันนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สี่ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือเจ้า Follow-Through Day เนี่ยจำเป็นที่จะต้องปิดมากกว่าเมื่อวาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ Volume จะต้องมากกว่าเมื่อวานเช่นกัน หมายความว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันที่สี่ วันที่สี่เนี่ยปิดติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ใช่ เราต้องนับต่อไป อ่ะ อันนี้ปิดบวก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ Volume ไม่ได้มากกว่าเมื่อวานนะครับ ก็จะไม่ใช่ Follow-Through Day อ่ะ เราก็เลื่อนต่อไปเรื่อยๆ จนหาเจอนะครับ จนถึงวันนี้ อ่ะ วันนี้ปิดบวก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช่นะครับ แล้วก็มี Volume มากกว่าเมื่อวาน อย่างนี้ก็จะถือว่าเป็นวัน Follow-Through Day นะครับ และเราจะเห็นได้ว่าหลังจากวันนี้เนี่ย ก็จะมีการวิ่งของราคา มาดูกันอีกตัวอย่างนะครับ ก็คือช่วงต้นกันยายนปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยกำลังปรับฐานเลย และเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่เนี่ยตลาดมันจะเริ่มเป็นขาขึ้นหรือเป็นจุดต่ำสุดแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็เห็นว่าตลาดเป็นช่วงปรับฐานลงมา เริ่มนับจากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติเรายังไม่เห็นก้อนนี้นะ ก้อนขวาเนี่ย เราก็เห็นว่า โอเค มันทำ lower low ลงมาเรื่อยๆ จนก้อนนี้นับเขียวแท่งแรกก็นับต่อไปถึงวันที่สี่ก็เป็น สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ วันนี้ปิดติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ อ่ะ ก็จะเป็นวันนี้ที่ปิดบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับวอลลุ่มที่มากกว่าเมื่อวานนะครับ ก็จะได้เป็นวันที่ สามสิบ กันยายน ทีนี้เมื่อราคามันวิ่งไปแล้ว และมีการปรับฐานอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็เราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยทำ lower low ลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เราก็เห็นว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นแท่งเขียวแท่งแรกนับ หนึ่ง แต่ว่าแท่งเนี้ยมันดันทำ lower low ก็จะเริ่มนับใหม่ว่าเป็นแท่งนี้เป็นแท่งเขียวแท่งที่หนึ่งนะครับ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อันเนี้ยบวก หนึ่ง จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า volume น้อยกว่าเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ แล้วไปต่อก็จะต้องเป็นวันนี้ที่บวกไป สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และมี volume การซื้อขายที่มากกว่าเมื่อวานอย่างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นวันที่ เก้า พฤศจิกายนก็จะเป็นวัน follow through day นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันก็จะวิ่งต่อไปได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการหา follow through day ในช่วงที่ตลาดกำลังปรับฐาน หวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำกำไรในตลาดได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ตลาดอเมริกาก็ยังปรับฐานกันอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะรอวัน follow through day โดยการใช้วิธีการแบบเดียวที่ผมสอนไปเนี่ย เพื่อที่จะหาจุดกลับตัวและจุดซื้อได้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจเรียนคอร์สหุ้นทำกำไรในตลาดอเมริกานะครับ สามารถที่จะ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ผมจะส่งข้อมูลการเรียนตอบกลับไปนะครับ และก็เช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow ใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ